มาดูวิธีการขอเข้าร่วม Facebook กลุ่มนะคะ ไก่ต้องการที่จะ ซื้อขายออนไลน์นะคะ ผ่าน Facebook กลุ่มนะคะ ก็จะแยกนะคะ แต่ละกลุ่มจะ สร้างขึ้นมานะคะ ที่เป็นการรวมกลุ่มกัน จะมีการพูดคุยกันนะคะ เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้ไก่ต้องการที่จะซื้อขายของออนไลน์นะคะ ก็จะมาดูวิธีนะคะว่ามีวิธีการขอเข้าร่วมกลุ่มทำยังไงบ้างนะคะ ให้เข้าไปที่ Facebook กลุ่มนะคะ ข้างบนนะคะ ตรงนี้ช่องค้นหา ไก่ต้องการที่จะขายของออนไลน์นะคะ ไก่จะ พิมพ์ search คำว่าขายนะคะ Enter ทีนึงนะคะ ตรงนี้นะคะจะขึ้นมาเลยนะคะว่ามีกลุ่มอะไรบ้างนะคะ กลุ่มอะไรบ้าง ถ้าเป็นเครื่องหมายถูก ก็แสดงว่ากลุ่มนี้มีการขอเข้าร่วม กดขอเข้าร่วมแล้ว แอดมินกลุ่มนี้อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเป็นขึ้นคำว่าเข้าร่วมนะคะ ตรงนี้แสดงว่าเรายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ ก็ สามารถที่จะขอเข้าร่วมตามกลุ่มต่างๆที่เราต้องการเข้าร่วมนะคะ ก็ ให้ดูนะคะว่าขอเข้าร่วม หน้าตาที่เข้าร่วมแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าเข้าร่วมแล้ว เราสามารถที่จะไปทำการโพสต์นะคะ แนะนำสินค้าในกลุ่มได้เลยนะคะ ก็จะดูนะคะว่าในกลุ่มนั้นเขาคุยกันเรื่องอะไรนะคะ ให้กดกลับมานะคะ กลับมา ถ้าเราต้องการเข้าร่วมนะคะ ขายของกิน ย่านอุดมสุขนะคะ ถ้าต้องการขายของกิน เราก็จะกดขอเข้าร่วมได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะขายของออนไลน์ทั่วไปนะคะ เราอาจจะ search หาด้วยคำอื่นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างวิธีการ ขอเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ก็กดเข้าร่วมได้เลยนะคะ ก็จะ รอแอดมินของกลุ่มนั้นนะคะทำการอนุมัตินะคะ เมื่ออนุมัติเรียบร้อยแล้ว เราสามารถไปทำการโพสต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะ ของกลุ่มที่เราเข้าร่วมได้เลยนะคะ เรียบร้อย